ฮัลโหล test หนึ่งสองสามมา มาต่อ เอ๊ะ ไม่ใช่มาต่อดิ มาลุยกันเลยครับกับ Fallout สี่ ครับ แม่ หลังจากเกมนี้เนี่ยโอ้โหออกมาแล้วก็ได้รับคำชมมากมายครับ จากหลายสำนักบูตึง เพราะมันเกมเทพ อ่า ทีนี้ครับ เราจะได้มาลองกันครับว่ามันเป็นเกมเทพขนาดไหน ผมไม่สัญญานะครับว่าจะเล่นจบหรือเปล่า แต่ก็พยายามจะเล่นให้ได้เรื่อยๆมากที่สุดครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเกมนี้แม่งโคตรยาว ยาวมาก นะ ผมได้ลองเข้าไปหน่อยแล้ว หลังจากที่เห็นคำว่า continue ตรงนี้ใช่ไหม ลองเข้าไปดูกราฟงกราฟิกครับ ปรากฏว่าค่อนข้างหนืดครับ คอมผมดูเหมือนจะไหวมั้ง <laughs> เหมือนจะไหวนิดนึงครับ มันก็ยังมีอาการหน่วงๆบ้าง เป็นยังไงเราไปชมกันดีกว่านะ ไป New Game เดี๋ยว Enter เหรอ Confirm Bethesda Game Studio ภูมิใจเสนอเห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 นอ Fallout สี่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 ให้เสียงภาษาไทยโดย กูเองเนี่ย <laughs> โอ้ย นี่อะไรเนี่ย รอยเท้าเหรอ รอยเท้าใครอะ
War.
สงคราม เอาไม่มีซับด้วย ตายห่าแล้ว
War never changes.
ผมจำได้ว่าผมเปิดซับเลยนะ สงครามไม่มีวันเปลี่ยนนี่ผมจะฟังจากหัวแล้วกัน คือดูภาพเอาไปแล้วกันครับ เพราะมันไม่มีซับ เฮ้ย
In the year nineteen forty-five,
เป็นพันก็ร้อยสี่สิบห้า
my great-great-grandfather,
อะไรทวดของผมเหรอ
serving in the army,
เข้าไปในกองทัพ
wondered when he'd get to go home to his wife
อ๋อ
and the son he'd never seen.
ทวดของตัวเอกนะ ทวดหรือเทียดว่า great grandfather
He got his wish when the U S ended World War Two
อืม เมื่อ
by dropping atomic bombs on Hiroshima
อเมริกาชนะสงครามโลกครั้งที่สองโดยการทิ้งนิวเคลียร์
and Nagasaki.
อ๋ อ
The world awaited Armageddon.
อ้างอิงจากเรื่องจริงนะ
Instead,
โอ้มีเขาเรียกว่าแบบจำลองเป็นโมเดลเหรอ
something miraculous happened. We began to use atomic energy not as a weapon,
เราเริ่มต้นที่จะเออใช้
but as a nearly limitless source of power.
อะตอมิก พลังอะตอมิกเป็นอาวุธ แล้ว นำมาเป็นพลังงาน
People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction.
ด้วย อ๋อ ทุกคนเริ่มสนุกกับการใช้มันอย่างเงี้ยเหรอเขามีการสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา
Domestic robots, fusion-powered cars,
โอ้โห รถแห่งอนาคต
portable computers.
คอมพิวเตอร์ ปิ๊บบอย
In the twenty-first century,
โอ้โหนะ
people awoke from the American dream.
ศตวรรษที่ยี่สิบ เอ็ด เกิดอะไรขึ้นเนี่ ย
Years of consumption led to shortages of every major resource.
โอ้โห นี่มัน เอ้า เหมือนโรงงานนิวเคลียร์ ระเบิดเลยอะ
The entire world unraveled.
อะไรเนี่ย
Peace became a distant memory.
เอามีหุ่นยนต์ด้วย ชุดเกราะใช่ ไหม
It is now the year twenty seventy-seven.
โอ้ โห
We stand on the brink of total war.
น่ะ นี่มัน เหมือนสงครามนิวเคลียร์อะ
And I am afraid For myself.
มันไม่มีซับอะผมไม่สามารถฟังได้ ละเอียดขนาดนั้น
For my wife.
เอาเมีย
For my infant son.
แล้วก็ลูก
Because if my time in the army taught me one thing,
อ๋อได้เวลาเข้าร่วมกองทัพนะฮะ อ๋อเป็นกองทัพเหรอ
it's that war,
อ๋อ cinematic
war never changes.
สงครามไม่มีวันเปลี่ยน โอ้เกิดเรื่องได้เท่มากบอกตรง อ่ะ อันนี้คืออะไรนะห้องน้ำ โอ้นี่คือหน้าเราเหรอ เนี่ยหน้ากู
War never changes.
สงครามไม่ได้เปลี่ยน ไป
You gotta knock 'em dead at the Veterans Hall tonight.
คุณต้องไปจัดการพวกเขาที่เวเทอร์แลนด์ ฮอลล์คืนนี้นะคะที่รัก
You think?
คิดงั้นเหรอ
Absolutely. Now get ready and stop hogging the
แน่นอนค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลิกส่องอยู่หน้ากระจกคนเดียวได้แล้วนะคะ ที่รัก ได้ สร้างตัวละครเหรอ โอ้โห เดี๋ยว ขอแบบ เฮ้ย นี่นี่ไอ้ตัวนี้น่าสนใจไหมตัวเมื่อกี้ เอเชียหน่อย โอ้โห นี่ ผมกดคลิกขวาเนี่ย สามารถ นี่ เราคลิกขวาก่อน โอ้โห นี่พี่โหด ไอ้นี่ดูโหด ดูหล่อไปอะ ไม่เข้าความเป็นเอเชียเลย อยากเป็นอาติ เฮ้ย นี่มัน Triple H ปะเนี่ย นักมวยปั้ม ใช่เลยอะ <laughs> ใส่หมวก ใส่หนวดนี่ใช่เลยอะ โอเค โอ้โห นี่มันเอ่อ อาเจกไข่เต้าหู้ที่ไหนเนี่ย ลุง ลุงเลิกเลิกขายน้ำเต้าหู้แล้วเหรอ อะ อาเจก แน่ยิ้มยิ้ม โห นี่มันเออ นักฟุตบอลเลยอะ ใครว่าเมเนสมะ ทรงผมอย่างงี้ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย ข้างหลังมีหุ่นยนต์เดินผ่าน โอ้ไอ้นี่ก็แก่ไป อยากได้แบบเอเชีย นี่ ไอตี ไอตีเลย โอเค face color color ต้องแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา color
Here's my strapping husband.
กด C เหรอ ขอขาวๆหน่อย นี่ ไอตี มา มีให้เลือกทรงผมบอกว่าวะ type ไม่ใช่ sculpt เฮ้ย มา โอ้ มันใช้ยากจังเว้ย อ่ะ กด S คาง อ๋อ เหนียง
Yeah, not bad.
<laughs> มีทรงผมไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะ Extra ดูเหมือนจะไม่มีทรงผม หรือมันมีวะ คนมีมีกระด้วย ไม่เอากระ ไม่เอา อันนี้อ่ะ โห หน้าบาก หน้าสิวก็มี อันนี้อ่ะ โห มีรอยข่วนครับ เอาสักหน่อยครับ เพื่อความโหด ไอ้ตีจะได้ดูโหดๆ นี่ เอาแบบนี้แล้วกันครับ เอาให้ตีโดน
Oh,
เอ้า
looking good.
ทำไมอ่ะ เอาเนี่ย อันนี้ดิ อ๋อ กด กด E นะครับ เพื่อเลือก นี่ ทำไมเลือกไม่ได้อ่ะ อ๋อ กด สเปซ ก่อน นี่ โอเค
I clean up pretty nice.
มันเท่ดีจริงๆเลย ดูแบบเป็นคนโหด กระโดด กระโดดยิงเลย โอเคเดี๋ยว body body ก็มี body slam ครับไม่ใช่ ขอแบบถึกๆหน่อยครับ ผอมๆไม่เอา <laughs> อ้วนขนาดนั้นนะ เอาแบบถึกๆไปเลยครับ กลางๆดีกว่า อ่า ดูแบบสมส่วน โอเค มันให้ไม่มีทรงผมให้เราเล่นเหรอ เลือก มีไหม มีทรงผมให้เราเล่นไหม ไม่มีเหรอ โอเค ไม่มีก็ไม่มีวะ ไม่เอา เห็นสิวแล้วมันอยากบีบ <laughs> เห็นแล้วมันอยากบีบ อืม โอเค รู้สึกว่า ก็เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ cancel cancel โอเค ดูผู้หญิงบ้างดีกว่า
Hey, my turn, big guy.
เฮ้ย ตาฉันแล้ว นะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเอาอะหน้าแบบไหนดีครับ โอ้โห นี่มันอะอะไรนะ สตรองอะ สตรองอะ เขาเขาชื่อลูกเกดนะ นี่พี่ลูกเกดปะเนี่ย เหมือนมาก โอ้โห นี่ เหมือนสาวพังที่ไหนเลยอะ โดนใจเรามากเลยหัวแดงอะ นะ อืม แต่ขอบตาดำไปหน่อยนะ <laughs> ตาแดงด้วย โอเค โอเค โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย มันจะผมสั้นว่ะ มันดูแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป๊กครับ เอาผมยาวดีกว่า นี่ เราชอบผมยาวอะ เป๊กเราเลย มีเมคอัพด้วย ไม่ต้องแต่งมากครับ
Every time I see that face,
ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแต่งมากบอกตรง
I fall in love with you all over again.
color อ่ะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง มัน อ๋อ มีคนเลือกทรงผมอย่างนี้นี่เอง โอเค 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 Agent X นี่มันชื่อทรงผมมันเนี่ย Fairy Tail อะ <laughs> ยังแอดเฮด เฮ้ย นี่น่ารักอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ ดู ดูหลายๆทรง ดูหลายๆทรง มา มีทรงแบบกะลาครอบไหมครับ <laughs> ไอ้มันเท่ไปวะ โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวอันนี้น่ารัก ไม่เอาดีกว่า เอาผมยาวดีกว่า ผมมัดตะเกียชอบมาก ชอบมากเลย เป๊กเราเลย
I have the best hairdresser, I swear.
เป๊กเราเลย เอาผมสีแดงครับ อยากได้สีแดงมาก ผมแดง อ้าว ผมแดงไม่มีเหรอ นี่ มันไม่เลสอะเดมันออกดูแบบ สมอะไรวะ นี่นี่นี่ อ๋อ อ๋อ deep red นี่
You get a haircut yesterday?
นี่ไปตัดผมเมื่อวานเหรอ หืม สวยนะเราเนี่ย ขอจุ๊บที โอเค มาแต่งผู้ชายบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวดูหุ่นดิ ดูหุ่นดิ ดูหุ่น หุ่น หุ่น โอ้โห นี่กำลังแบบเชฟบะเลยนะ อีบ้า อีบ้าที่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่มึงก็ล่ำไปนะ เอาแบบหุ่นเอวบางร่างน้อยครับ นี่ โอ้โห ดูแบบเน็ตไอดอล มึงผอมไปปะกินข้าวบ้าง เอาประมาณนี้นั่น เออ ผมก็เริ่มจะอวบแล้วนะ นะ นี่ผมเสียเวลากับการ แต่ง
Let me just slide
แต่งตัวมากเลยนะ
here.
โอเค ดูไอ้ทรงผมไอ้นี่ดิ ทรงผมไอ้ตีไม่ค่อยถูกใจอ่ะ ไม่ค่อยถูกใจจอร์จเท่าไหร่วะ ไม่เป็นไรครับ อย่าบ่นว่าเสียเวลานะครับ ผมมีความสุขกับการแต่งตัว <laughs> เอ้ย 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 มีแบบทรงเบคแฮมไหม professor นี่มันทรงอ่ะ ศาสตราจารย์อ่ะ ทรงเบคแฮมอ่ะ เดวิดเบคแฮมอ่ะ มันทรงหยิกหย่อยอะไรอย่างกับ อือหือ ยังจะถกหัวออกมามาก มัน skinhead ในตำนานนะ มีทรงช่างแอร์ในตำนานไหม ไม่มีนะ เฮฟวี่เวท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มันมีทรง mohawk ด้วยเมื่อกี้ โรนิน อ๋อ ดูทรงโรนินดิ อ๋อ เท่ นี่มันซามูไรนี่หว่าโอ้โหโคตรเท่เลย เหมาะกับหน้าตีๆอย่างเรามาก
Hmm, this new haircut's really working for me.
<laughs> ดูแล้วซุปเปอร์ไซย่าเหรอ มันซุปเปอร์ไซย่าหรือเอลวิส มันเอลวิสเพสลีย์แล้ว ไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
As handsome as the day we met.
เอาผมผมใหม่ผมใหม่ ผมใหม่ จะเอาโรนินแล้วนะ โรนินก็เท่ โรนินก็เท่ อันทรงเกาหลีเหรอ ไม่เอาอ่ะ รำคาญลูกตา มันเหมือนแบบผมมันจะทิ่มตาเว้ย เอาโรนินครับ โรนิน นี่
Hello, handsome.
อ่าหล่อจริงเลย ผมแดงครับ ผมแดง ผมแดงอยู่ไหนอะ เอา auburn ไม่ใช่ deep red โอเค accept
Did you get a haircut yesterday?
เท่ไหมล่ะ มันพูดเหมือนกันเลยว่าตัดผมเมื่อวานเหรอ มี type type โอเค นี่แหละ enter เลย โอเค confirm หมอกิจ confirm นี่ทรงอย่างกับพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยตะกี้ เออ ที่รักจ๋าขอจุ๊บทีเออ
Hey, hon.
ตีก้น ปึ๊บปึ๊บ
I'm hurrying up.
ที่รัก
Don't worry.
เออ ฉันก็เร่งอยู่นะ ไม่ต้องกังวล โอเคจ้ะ เดี๋ยวเออ เดี๋ยวไปเออเดี๋ยว อันนี้เตียง อ๋อ เตียงลูกเหรอ เดี๋ยวมารอที่ห้องนอนนะจ๊ะ เออ <laughs> ขึ้นได้มานอนรอ <laughs> โอ้ย เสียเวลา เดี๋ยวนี้ดูเตียงลูกดิ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋กิ๊ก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  อ้าว เล่นแค่นี้เหรอ หาหุ่นยนต์ดิ เฮ้ย สวัสดีตอนเช้านะครับท่าน อ่า ตอนนี้ได้กาแฟแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ดีกรีฟาเรนไฮต์ นี่ครับ อ่า เดี๋ยว นะ
Thanks, Cosworth.
ขอบใจมาก คอสวอร์ด เออ ยินดีครับท่าน ไหนกินกาแฟดิ กรึบ อ่า อ่า มีออกมาละ ที่รักจ๋า ผมแดงอ่ะ โดนใจเรามากเลยอ่ะ รู้ตัวไหม ขอตีก้นหน่อย อืม ขอตีก้นอีกที อืม ตีก้นอีกที อืม
Hun.
<laughs> ที่รักจ๋า
Wow, look at you.
อ่า ดูนาย สิ
White girl like me ever gets so lucky, huh?
เออ ผู้หญิงอย่างฉันนี่โชคดีมากเลยใช่ไหม จ้ะ จุ๊บที อ้าว ลูกร้อง อ่า ดูเหมือนจะมีคนบางคนส่งกลิ่นตุๆออกมานะ ดูเหมือนผมจะต้องไปดูแลชอนตัวน้อยหน่อยซะละ
You know, I was nervous at first.
คุณก็รู้นี่ ฉันเคยกังวลใจนะ แต่คอสเวิร์ธนี่ปฏิบัติกับชอนได้ดีมากๆ
Really good with
อ่ะ โอเค อ๋อ ให้เราไปดื่มกาแฟอย่างสนุกสนาน อ่ะ <laughs> บอกให้ไปดื่มกาแฟอย่างมีความสุขเถอะ โอเค มันจะดูลูกเราเอง แล้วกาแฟกูดื่มไปแล้วนะ กูดื่มไปแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย comic
Grognak the Barbarian and the Jungle of the Bat Babies.
Grognak the Barbarian Jungle of the Bad Baby อ่า ฉันชอบมากเลย มันคือเรื่องอะไรวะ อะ ประตู เฮ้ย เดี๋ยวมีคนเดินมา น่ะ ใครอ่ะ ทีวีก็พูดไปจังเลย ใครอ่ะ
Can you get that? It's probably that salesman.
ได้ยินหรือเปล่า น่ะ บางทีอาจจะเป็นเซลแมนนะที่เขามาหาคุณทุกวันเลยเนี่ย
Comes for you every day.
อ้าว อ้าว ประตู
Morning.
สวัสดีครับ
Vault-Tec calling.
Vault-Tec calling เอ่อ เอ่อ Good morning ครับ
Isn't it?
<laughs> ใช่ไหม ล่ะ
Look at that sky out there.
ดูท้องฟ้าตรงนั้นสิ
You can't begin to know how happy I am to finally speak with you.
<laughs> คุณ ไม่รู้หรอกว่าผม ยินดีแค่ไหนที่ได้คุย กับคุณน่ะ
I've been trying for days.
ผม พยายามมาทั้งวันเลยนะ เพราะมันมีเรื่องเร่งด่วนอย่างมาก
It's a matter of utmost urgency, I assure you.
ที่ผม จะมารับปากให้กับคุณนะ เอ่อ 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 ดีใจที่นายได้มานะ
Then I'm glad you caught up with me.
<laughs> ดีใจที่นายได้มานะ
Oh, me too.
เออ ผมก็เช่น กัน
You have no idea.
คุณไม่รู้หรอก
Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time.
ตอนนี้ผมรู้ว่าคุณกำลังยุ่ง อยู่นะ แต่ผมจะรบกวนเวลาคุณไม่มาก
Time being a, uh,
เพราะว่าเวลามัน เออ
a precious commodity.
เวลามันเป็นเงินเป็นทองน่ะ
I'm here today to tell you
ผมมาที่นี่วันนี้ก็เพราะจะบอกคุณว่าครอบครัวของคุณเนี่ย
that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance
ได้รับบริการจาก ประเทศของเรานะ คุณถูกเลือก ที่จะได้รับเข้าไปใน
into the local vault.
อุโมงค์ท้องถิ่น ที่เรียกว่าวอล
Vault one eleven.
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อืม ก็ฟังดูดีนี่
Sounds good.
เออ
It is. Believe you me.
โอ้ แน่ละ เชื่อฉันเถอะ
Now, you've already cleared for entrance in the unforeseen event of <clears throat>
ตอนนี้คุณก็ ยืนยันชัดเจนแล้วนะว่าจะ เข้าไปนะ ในเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง
total atomic annihilation.
เออ ระเบิดอะตอมิกนะ หึ
I just need to verify some information.
เออ ผมต้องการจะให้คุณยืนยันข้อมูลบางอย่างหน่อยเนี่ย
That's all.
ทั้งหมดเลย อืม เออ yes ไปเลย <laughs> เออ
Let's do it.
โอเค เอาเลยสิ
Splendid.
แหมตอบตกลงแบบไม่ได้ถามอะไรมากเลย
Splendid. <clears throat> Let's see.
โอเค เพื่อความปลอดภัยของเรานะ โอ้มีการให้เราตั้งชื่อด้วย ชื่ออะไรดีครับ ผมว่าการตั้งชื่อตัวละครเนี่ยเป็นอะไรที่ แม่งโคตรหนักใจสุดแล้ว ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร เพราะเราก็รู้ว่าเราคือใคร ใช่ไหม ชื่ออะไร กูใคร <laughs> กูใคร <laughs> โอเค ผมเอ่อ คุณกูใครนะครับ ชื่อเหมือนญี่ปุ่นด้วยไงฮะ มิสเตอร์กูขยะอ่า อันนี้เอ่อมีอัพค่าความแข็งแกร่ง มี point ให้เรา ยี่สิบเอ็ด อัน มีค่าความแข็งแกร่ง ซึ่งหมายถึงแบบ physical แบบพลังแบบพลังดิบๆของเราเลยอะ ซึ่งส่งผลให้เราสามารถขนของได้มากขึ้นเหรอ ส่งขนของได้เท่าไหร่ แล้วก็โจมตีระยะใกล้ได้เท่าไหร่นะ นี่ perception เหรอ มันเหมือนสัมผัสที่หกป่ะ สัมผัส อ๋อ สามารถเอ่อ ได้รับแรงกระตุ้นจาก สภาพแวดล้อมได้ดี เรามีสัมผัสที่หกนี่ไง แล้วเออ มีผลกระทบ มีผลต่อเออการใช้ในโหมด แวส ด้วย โหมด แวส คืออะไรวะ Endurance เป็นตัววัดเอ่อค่าฟิสิกส์ฟิตเนสของเรานะ ซึ่งจะส่งผลให้กับพลังชีวิตเรา แล้วก็ Action Point อ๋อ ตอนที่เราวิ่งครับว่าจะเหนื่อยไวแค่ไหนประมาณนี้มั้ง Charisma เสน่ห์ใช่ไหม เป็นความสามารถที่ทำให้เราเออ คุยกับคนอื่นเหรอ แล้วก็ ส่งผลให้เราสำเร็จในการพูดคุยแล้วก็ต่อรองราคาอะไรประมาณนี้มั้ง โอเค ความฉลาด เป็นตัววัดที่เราจะให้เออ อ๋อ เพิ่ม เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเออ เหมือนเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ในอนาคตด้วยนะ เออ เจ๋งดี เจ๋งดีอันนี้ Agility เป็นตัววัดที่จะให้ เออ อ๋อ เหมือนความเร็วแล้วก็ เหมือนตัวใช้ในการใช้ point waste ในการ sneak ในการลอบฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ลักก็คือโชคเนี่ยไม่ต้องบอกอยู่แล้วมั้ง คือ จะส่งผลให้เรามีโชคมากขึ้น แล้วก็เหมือนมี rate ในการเกิด critical hit โอ้โอเคครับ เอาเออ strength ก่อนดีกว่า แล้วก็สัมผัสเอาไปนิดนึง อันนี้เออเอาไปสักสามเนาะ เสน่ห์นี่ขอสี่เลยครับ เผื่อไว้เจรจาใครในอนาคต อ่ะ นี่ก็สี่เลย เอจิก็สาม ลักก็ประมาณสาม strength เอาสักหน่อยนะ อันไหนที่อึดวะ นี่ไง เสน่ห์ห้า นี่ห้า ฉลาดห้าเลยเผื่อจะได้แบบ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆขึ้น Agility อะ ลักเหรอ ลักไม่ต้องหรอกมั้ง โอเค นี่แหละ จะได้อึดๆหน่อย เผื่ออนาคตจะได้ ไปสู้กับใครอย่างนี้ โอเค
Wonderful. That's everything.
เจ๋งไปเลย
Uh, just gonna hand this over to the vault.
เออ ครบแล้ว แหละ ผมจะไปที่วอลแล้วนะ
Congratulations on being prepared
ยินดีด้วยครับที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่อนาคตกับพวกเรา
Um, thanks again.
เออ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
It's peace of mind.
เฮ้ย สงบสติไว้ ก่อนนะ
It's worth a little paperwork.
มันก็มีค่าแค่กระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้นแหละใช่
For you and Sean, no price is too high.
ไหม สำหรับคุณแล้วก็ชอนไม่มีอะไรมีค่าไปกว่านั้นนั่นแหละ
Good answer.
เนี่ยตอบได้ดีนี่
I have my moments.
ขอเวลาเดียวนะ อ้าวลูกร้อง ลูกร้อง เออคุณครับ ผ้าอ้อมของชอนนี่ถูกเปลี่ยนให้แล้วนะ แต่เขายังไม่ใจเย็นลงเลยอ่ะ ผมคิดว่าเขาต้องการความสนใจจากพ่อของเขาหน่อยเนี่ย คุณคิดว่ามันจะดีไหมล่ะ โอเค
You heard Codsworth. Go on.
โอเคเอาแล้วเมียไม่มาเหรอ กูมากับ มาคนเดียวเนี่ยนะ โอเคเล่นกับลูก อ่ะเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
How are the two most important
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
Spin the mobile a bit.
หมุนไอ้เครื่องเล่นนั่นสิ เขาชอบนะ โอเคเล่นอันนี้ ใช่ไหมเมียบอกเขาให้เล่นเครื่องหมุน กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก ตึง
Hey, how's my little guy?
เฮ้ หนูน้อย
Much better now, huh?
ชอบไหมนะ
Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit.
เออฟังนะ หลัง จากอาหาร เช้าเนี่ย ฉันคิดว่าจะพาไป
Weather should hold up.
อ๋อจะไปที่ สวนสาธารณะหน่อยอ่ะ จะไปดีไหม คิดว่าไงอ๋อก็ฟังดูสนุกดีนี่
Yeah, sounds like fun.
นะ ฟังดูสนุกดี เออคุณครับ คุณผู้หญิง มาดูนี่หน่อย
Codsworth, what's wrong?
คอสเวิร์ดเหรอ มีอะไรอ่ะ อ่า คอสเวิร์ด เรียกครับ เรียกว่า
Followed by yes, followed by flashes, blinding flashes,
อะไร เนี่ย มี มีเสียงของการระเบิดคือเกิดขึ้น
sounds of explosions.
พวกเราที่พยายามจะ เอ่อยืนยัน
Trying to get confirmation.
What?
We seem to have lost
What did he
แต่
contact with
say?
เราขาด
the stations.
การติดต่อกับสถานีที่เกี่ยวข้องกับเรา
We do have, we do have coming in.
Oh no.
That's, um,
เรามาเพื่อ
confirmed reports,
ยืนยันการรายงานอีกครั้งหนึ่ง
confirmed reports of nuclear detonations in New York and
เพื่อยืนยันการรายงานของการ ออกวิกฤตการนิวเคลียร์ใน
Pennsylvania.
นิวยอร์กและเพนซิลเวเนีย
My God.
พระเจ้า เอาเวรแล้ว มีนิวเคลียร์วิกฤตการนิวเคลียร์ เฮ้ย
To get to the vault.
เราต้องไปที่วอลเร็วๆ
I've got Sean.
โอ้โห ตะกี้
Let's go.
ยืนยันว่าจะไปวอลปุ๊บ กูได้ไปทันทีเลย มันโชคดีอย่างนี้ เร็ว เร็ว ไปเร็ว เอ้ย ไป ไปนำไปเลย เดี๋ยวระวังหลังให้ เดี๋ยวระวังหลังให้ อุ้มลูกดีๆนะ นอร่า นอร่า อุ้มลูกดีๆ อย่าร้อง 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 เออ มันเป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามเมียไปครับ ระวังหลังให้เมียเผื่อเมียล้ม เอา ทิ้งกระเป๋าไว้ ใครสนล่ะ ไอ้นี่ จะห่วงกระเป๋าอีกเหรอ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วสิจ๊ะ มา
You don't get in.
โอเค เอา เข้าไม่ได้เหรอ เออ เอา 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 ฉันจะรายงานอะไรกัน
We need to get in.
อ่ะ เราจะเข้าข้าง ใน
We're on the list.
เรามีอยู่ในรายชื่อน่ะ
Infant,
เด็กทารก
adult male,
คุณผู้ชายและคุณหญิง
adult female.
โอเค
Okay, go ahead.
เข้าไปข้างในได้
Thank you.
ขอบใจ มาก
Good luck, ma'am.
โชคดีนะครับ
So,
คุณมาดาม
What's gonna happen to all those people outside the gate?
เกิดอะไรขึ้น กับคนข้างนอกล่ะ
Everything we can. Now keep
เราทำทุกอย่างที่เราทำได้อะตอนนี้ไปกันเถอะ ทางนี้ มาเร็ว อ๋อไอ้พวกนั้นมันไม่ยอมแบบไม่ยอมตอบรับแน่เลยว่าจะลงไปสู่ไอ้วอลเนี่ยวอลนี่คือชั้นใต้ดินนะเหมือนหลุมหลบภัยใต้ดินน่ะมันบอกให้เรามาที่ลานจอดรถเอ้ยลานจอดรถนะลานบินเฮ้ยมาเอาละ
Almost there. We're gonna be okay.
ใกล้ละเราจะโอเค
I love you.
ผมรักคุณ นะ
Both of you.
We love you too.
คุณทั้งสองคนเลยฉันรักคุณเหมือนกันอุ๊ยอ้าวระเบิดเรียบร้อยครับนิวเคลียร์เอาแล้วทหารนะทหารก็โดนเหรอเฮ้ยมันจะลงไปเร็วๆได้ไหมเนี่ยโอ้โหดีนะรอดครับโอ้ยอ้าวลงมาแล้วอะเกิดอะไรขึ้นข้างล่างเป็นไงอะโอเคโอเคเราทำได้
We did it.
เฮ้ยเราทำได้เราไม่เป็นไรโอ้ยถือว่าเรารอดมาแล้วนะโอเค
Everyone, please step off the elevator,
ทุกคน ปลดก้าวออกมาจากลิฟต์ด้วย
proceed up the stairs in an orderly fashion.
แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนบันไดนะ
No need to worry, folks.
ไม่ต้องกังวล
We'll get everyone situated in your new home.
เรามีเอ่อทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์
Vault one eleven.
กับคุณแบบนี้ นี่คือบ้านใหม่ของคุณวอลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
A better future underground.
อนาคตที่ดีกว่าอยู่ใต้ดิน
Yes, up the stairs.
โอเคขึ้นไปข้างบนเหรอ
If we left a minute later,
ฉันไม่อยากจะเชื่อ เลย มันแป๊บเดียวงั้นเนี่ย
we'd all be.
โอเคไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับ Fallout สี่ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเออในเรื่องต่อไปกำลังเข้มข้นนะครับดูซิว่าใน Vault จะมีอะไรบ้างนะบ๊ายบายครับรักทุกคนครับ